ของแต่งกว่า สองแสน กว่าบาท ค่าตัว สามแสน ต้นๆ ออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆชอบ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กัน สวัสดีครับ สิบเอ็ด Superbike ครับ วันนี้พามาดูรถสวยนะครับ กริปนะครับคันนี้นะ Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถสวยกริบของแต่งกว่า สองแสน กว่าบาทคันนี้นะครับ ครบครบเลย และที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ หกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ รถสวยมากนะครับ พี่ๆท่านใดกำลังหา Monster อยู่นะครับ คันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ คุ้มสุดๆนะครับ คันนี้ราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออกแล้วเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันก็ได้นะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ อ่า คันนี้มาพร้อมกับของแต่งเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นล้อจาก โอ แซด Racing นะครับ ครอบคลัตช์ใสดูคาไบกันสะบัดปั๊มบน คือทั้งคันครับ คันนี้นะ พี่ๆชอบนะครับ ผมว่าจัดได้เลยนะครับ คันนี้สวยกริบ รถเหมือนออกจากศูนย์มาเลยนะครับ คันนี้ไม่มีริ้วรอยนะครับ จอดในบ้านตลอดนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมาก คันนี้รถสวยกริบ ก็ถ้าสนใจไงเดี๋ยวไปดูเลยว่าจะสวยขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามชมกันว่าคันนี้มีของแต่งอะไรมาบ้างนะครับ กับราคาค่าตัว สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เลยหล่อจัดไปเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ สิบเอ็ด Superbike ครับ วันนี้พามาดูรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Ducati Monster นะครับ แปดสองหนึ่ง นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ สวยกริบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของแต่งก่อนนะครับ อ่า จากด้านล่างแล้วกันเนาะนะครับ ล้อนะครับ เป็น โอ แซด Racing นะครับ ตรงรุ่นนะครับ Monster นะครับ สภาพกริบเลยนะครับ อ่า นะครับ ขยับไปที่ด้านข้างนะครับ จะเป็น อ่า กันล้ม Evotech ตัวเต็มนะครับรวมไปถึงครอบคลัตช์ใสดูคาไบนะครับ พร้อมแปลงคลัตช์เป็นน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อนะครับ ชุดท่อเป็น เอส ซี Project นะครับ ซี อาร์ ที ตรงรุ่นนะครับ คันนี้ อ่า ชุดบนนะครับ ทางด้านบนจะเป็น อ่า กันสะบัดโอลินนะครับ พร้อมขาจับดูคาไบนะครับ ตู้ปลาโอลิ อ่า ตู้ปลาลิโซมานะครับ ทั้งทั้งปั๊มเบรกและปั๊มคลัตช์นะครับ ปั๊มเบรกหน้านะครับ จะเป็น Brembo สิบเก้า อิตาลีนะครับ ส่วนปั๊มคลัตช์จะเป็นเบอร์ สิบหก นะครับ แท้แน่นอนนะครับ กระจกปลายแฮนด์ ซี อาร์ จี แท้นะครับ คันนี้ ถังไม่มีรอยนะครับไม่มีบุบไม่มีริ้วรอยนะครับ อ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า ปั๊มคลัตช์นะครับ ซี เอ็น ซี Racing Italy นะครับพร้อมกับการ์ดสเตอร์หน้านะครับเป็น Ducabike Racing นะครับสเตอร์หลังเปลี่ยนแล้วนะครับซิต้านะครับอ่านะครับเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ท้ายนะครับไฟท้ายเป็น เอ็น อาร์ ซี นะครับ สวยกริบ นะครับ รถไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับเลขไมล์เพียง หกพัน โลเท่านั้นนะครับ อ่านะครับ หกพัน โลนะครับสวยกริบอ่ะเดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันดูดีกว่านะครับ อ่านะครับ ลั่นๆนะครับคันนี้ของแต่งก็คุ้มๆเลยนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับของแต่งระดับ สองแสน นะครับคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Ducati นะครับ Monster แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิวแบบคร่าวๆกับ Monster แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้หมดแล้วนะครับคันนี้แค่ของแต่งก็คุ้มแล้วนะครับแล้วที่สำคัญเจ้าของไม่ได้ใช้รถเลยนะครับคันนี้ book กุญแจ service ลงมีให้ครบหมดนะครับไม่มีล้มไม่มีชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้การันตีได้นะครับสภาพเหมือนออกจากศูนย์มาเลยนะครับอ่านะครับและที่สำคัญนะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรามีส่วนลดให้ของแถมเราก็มีให้ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับยังไงก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยววันหน้ามีรถอะไรสวยๆใหม่ๆเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องลาไปก่อนนะครับกับรถสวยๆคันนี้นะครับ Monster แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบเจ็ด วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวยกริบ คัดคัดเอาใหม่ ของแต่ง ของแต่งสัก